ก็ดูดูแล้วก็บอกว่าได้ฤกษ์แล้วก็ไปชะโงกดูปรากฏว่ามีงูตัวเล็กๆสี่ตัวอยู่ที่ก้นหลุมโหราจารย์ก็บอกรอหนึ่งว่าเนี่ยเอาออกก่อนไหมถ้าบอกไม่ต้องเดี๋ยวเสียฤกษ์เพราะมันใกล้เวลาเลิกก็คือ
อืม
ฝังไปพร้อมกันเลยไม่ว่ายังไงแล้วแต่ทหารก็ต้องมาเป็นใหญ่อยู่เสมอในดวงบ้านดวงเมืองเพื่อให้บ้านเมืองมันรอดเดิมทีให้ผูกดวงเมืองอยู่สองดวงเนี่ยดวงแรกเนี่ยเขาบอกว่าดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองสุดขีดเลยแต่ต้องเป็นเมืองขึ้นก่อน
อืม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเจอกับท่านนายพลนะครับ วันนี้เป็นกรณีพิเศษมากๆที่เราได้มาอยู่ที่ริมแม่น้ำคงคานะครับในเมืองพาราณสีประเทศอินเดียนะครับแล้วก็ที่ที่เราอยู่ก็คือเป็นวิหารทองคำขององค์พระศิวะ
ครับ ครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่เราเพิ่งได้เข้าไปสักการะ
ครับ
ในเทปนี้เนี่ยท่านนายพลเนี่ยจริงๆมีความเข้าใจและมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของโหราศาสตร์ และก็เรื่องของการเอ่อเรื่องของดวงเมืองเรื่องของทำเลที่ตั้ง
ครับ
ซึ่งผมเองเนี่ยก็มีความสนใจในเรื่องนี้มากๆแล้วก็อยากจะสอบถามท่านนายพลว่าจริงๆแล้วเรามาที่พาราณสีจุดเริ่มต้นของเมืองที่มีความต่อเนื่องยาวนานมีผู้คนอาศัยอยู่
ครับ
สี่พัน กว่าปีใช่ไหมครับ
สี่พันกว่าปีใช่ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของทั้งทำเลที่ตั้งทั้งเรื่องของความศรัทธาทั้งเรื่องของจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่มีความรวมตัวกันอยู่ที่นี่มากๆเนี่ย
ครับ
คือผมเลยอยากจะสอบถามท่านนายพลให้ความแนะนำให้ความรู้นิดนึงนะครับในเรื่องของเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยพิจารณาถึงอะไรบ้างอะไรมีความสำคัญบ้างครับ
เวลาเราสร้างเมืองเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามเนี่ยอย่างแรกต้องมีน้ำ
อืม
น้ำคือชีวิต เรามองว่าตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ย ของแม่น้ำคงคาเนี่ย
ครับ
มาจากโคมุก อยู่ที่ตีนเขาหิมาลัย
อืม
น้ำไหลผ่านโคมุกออกมาแล้วก็ไหลลงมาแรงเรื่อยๆแล้วรวมเป็นแม่น้ำเรียกว่าแม่น้ำคงคา ตรงที่โคมุกอ่ะเป็น เป็นเส้นผมของพระศิวะที่ท่านปล่อยลงมาแล้วให้น้ำไหลผ่านเพื่อไม่ให้ น้ำเนี่ยรุนแรงจนเกินไปจนถ้าเกิดอุทกภัยได้
อื ม อืมอืมอืม
พอไหลผ่านมาแล้วเนี่ยก็ไหลผ่านมาตามที่ต่างๆจนกระทั่งมาถึงคงคา
ครับ
นี่การตั้งเมือง เอ่อตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันคำนึงถึงเรื่องอะไรครับเรื่องน้ำ
น้ำ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนร่างกายคนประกอบด้วยน้ำเพราะนั้นเนี่ยน้ำเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
น้ำ อืม
อันที่สองเนี่ยต้องมีพื้นที่ในการเพาะปลูกทำกิน
อืมอืมอืม
เกษตรกรรมคือพื้นฐานของคนครับ
ครับผม
ไม่ว่าท่านจะ ยากดีมีจนท่านก็ต้องกิน
อือฮึ
นะกินข้าวกินน้ำกินผักกิน อาหารกิน พืชกินสัตว์โปรตีนทั้งหลาย
ครับ
กินอาหารครบห้าหมู่เพราะนั้นเนี่ย
อืม
จะต้องมีหนึ่งมีน้ำสองมีมีที่ปลูกข้าว
อืม
มีที่เลี้ยงสัตว์
อืม
นะ พอเราดูแล้วเนี่ยพาราณสีเป็นเมืองที่กว้างใหญ่มีแม่น้ำไหลผ่านคล้ายๆกรุงเทพ
อืม
ใช่ไหมครับคล้ายพิษณุโลกคล้ายกรุงเทพที่เราเห็นมาในบ้านเราเพราะนั้นทุกที่ที่แม่น้ำไหลผ่านไปแล้วมีที่ทำกินเนี่ย
อืม ครับครับ ใช่
มีที่ปลูกพืชมีที่เลี้ยงสัตว์คนอยู่ได้
อืม
แล้วมันเป็นที่ราบกว้างใหญ่เหมาะแก่การตั้งเมือง
อืมอืม
นะครับ อ่าอย่างสมมติว่าตรงเนี้ยเขาบอกว่า เมืองนี้อายุมากกว่า สี่พัน ปีและสร้างโดยพระศิวะ
ครับ
ตำนานของเขาเขาบอกพระศิวะพระศิวะเป็นผู้สร้างเมืองนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรกเลย
อืม
แรกเริ่มเดิมทีก็มีแต่นักบวชในศาสนาฮินดู พอมีความศรัทธามากขึ้นผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาทำหากินและเจริญรุ่งเรือง
ครับ
พอเจริญมีเงินมีทองก็ได้สร้างวิหารทองคำขึ้นมาอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้
อืม อืม
ข้างในก็บุทองคำข้างนอกก็บุทองคำเจ็ดร้อยกิโลกรัม
ครับ ครับผม
ถามว่า มันเกิดจากอะไรเกิดจากความศรัทธา
อืม
ทองคำที่ตีเป็นแผ่นๆแล้วก็ปิดไว้ใช่ไหมครับข้างนอกข้างใน
ครับผม อืม
นั่นแหละมันเป็นความศรัทธาของผู้คนเขาที่พอเขามีเงินมีทองมีเหลือกินเหลือใช้ก็เอามาถวายให้แก่พระเจ้า
อืม
เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของครอบครัวเขา
อืม
นี่คือหลักในการตั้งเมือง
ครับ
ครับ
ทีนี้จากที่พาราณสีเนี่ย คือเราจะเห็นได้ว่าจะมีอยู่ สาม องค์ประกอบหลักๆ
ครับ
เช่นเดียวกันกับที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
ของเรานะฮะ
ครับ
รัตนโกสินทร์เนี่ยที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยคำนึงถึงอะไรเป็นอันดับแรกครับ
อันดับแรก น้ำเหมือนกันเลย
อืม
หลังจากที่เจ้าตากท่านได้ไปตีเมืองกรุงศรีอยุธยาเอาคืนมาแล้วเนี่ย
ครับ
ท่านเห็นว่า มันชำรุดทรุดโทรมแล้วก็ผุพังเผาไหม้เป็นเถ้าถ่านเกินกว่าจะเยียวยาที่จะตั้งเมืองตรงนั้นได้ เราก็เลยมีการที่ย้ายเพื่อหาเมืองหลวงใหม่ก็ล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยามาอีกเจ็ดสิบกิโลเห็นทำเลของกรุงเทพมหานคร เห็นธนบุรีก่อน
อืม อืมอืม
ธนบุรีก็เป็นประกอบก็เป็นเมืองเป็นเมืองท่าเมืองหนึ่งในขณะนั้นเป็นเมืองค้าขาย
อืมครับ อืม
เมื่อก่อนสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาก็เป็นที่พักของพวก พวกอะไรพวกเอ่อพวกฝรั่ง
พวกฝรั่ง
พวกฝรั่ง
ที่มาค้าขาย
ที่มาค้าขายแล้วก็มีกองทหารมาด้วยสมัยพระนารายณ์นะก็จะมีทหารของพวกโปรตุเกสมั่งอะไรมั่ง
อ๋อ ครับ ครับ
มาอยู่แถวๆนั้นแหละ
อืมอืม
นะตั้งค่ายอยู่มีตั้งมีป้อมค่ายอยู่และเป็นเมืองที่ จุด ที่ พักสินค้า
อืมอืม
มาทางเรือต้องพักสินค้าแล้วก็กระจายสินค้าขึ้นทางเหนือไปขาย
เพราะอยู่ใกล้ปากอ่าวมาก
ใช่ใกล้อยู่ใกล้ปากอ่าวและเป็นที่ทำเลที่แบบที่ราบสามารถตั้งบ้านเมืองได้
อืม
ถ้าก็ตั้งบ้านตั้งเมืองที่ กรุงธนบุรี
ครับ
ทีนี้พอรัชกาลที่หนึ่ง พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านขึ้นครองราชย์ท่านก็พิจารณาเห็นว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ย นะก็มีทำเลที่เหมาะสม
อืม
นะท่านจะไม่ตั้งธนบุรีเป็นเมืองหลวงแล้วถ้าจะตั้งกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวง
อืม
ก็เลยย้ายข้ามฟากมา
อืมอืม
นะมาอยู่ตรงข้ามตรงข้ามวัดแจ้ง
ครับผม
อ่าตรงนั้นวัดแจ้งมีอยู่เดิมแล้วนะ
อืมอืมอืม
พอ ย้ายเข้ามาฝั่งตรงข้ามก็มีการ สร้าง พระราชวังขึ้นมา
อืม
นะก็ประกอบด้วยพระราชวังและวัดพระแก้ว อย่างวัดพระแก้วที่เราเห็นก็จะเห็นว่า ท่านก็สร้าง สร้างแล้วก็เก็บพระแก้ว เอาไว้เป็นที่เคารพบูชาสักการะ
อืม
มีวังหลวง มีวังหน้าที่แม่น้ำเจ้าพระยาวังหน้าก็คือธรรมศาสตร์ปัจจุบันนี้
ครับ อืม อืมอืม
นะที่เป็นที่ของวังหน้ากรมพระราชวังบวรมหาสุดสิงหนาถ
อืม
เราก็เห็นว่าพื้นที่ราบ เมื่อก่อนเนี้ย สักประมาณห้าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยลาดพร้าวก็เป็นแต่ทุ่งนา
อืม
อ่าเป็นแต่ทุ่งนา
ครับ
นาเต็มหมดเลยพอเมืองขยายโตขึ้นทุ่งทุ่งนาเมื่อหดหายไป
อืมอืมอืม
นี่คือปัจจัยที่เป็นเป็นพื้นราบและสามารถปลูกสร้างบ้านเมืองได้ นี่คือสองปัจจัยที่สอง
อ
นะสามารถปลูกข้าวได้นะ
ืม ครับ
มีน้ำแล้วปลูกข้าวได้ อันที่สามก็มองว่าในการขยายเมืองในอนาคตเนี่ย
อืม
มันจะไปทุ่งบางเขนก็แล้วแต่ จะไปดอนเมืองก็แล้วแต่ มันเป็นเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันสามารถขยายเมืองได้ นี่คือปัจจัยที่สามื
อ ม
ที่ท่านทรงตั้งขึ้นมา แล้วท่าน ปักหลักดวงเมืองวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด เมษายน ใช่ไหม
ใช่ครับ
พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เป็นวันที่ ปักหลัก
อืม
หลักเมืองขึ้นมา
อืม
หลักเมืองคืออะไรก็คือเอาไม้เนี่ยมาแกะ
ครับ
ไม้ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์อะไรแล้วแต่แล้วมาแกะ อย่างที่เราเห็นที่หลักเมืองนะ
ครับผม
แล้วก็ทาสีอะไรอย่างดี
อืม
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยตอนก็มีการขึงผ้าลงไป นะเพื่อให้ลงไปที่ก้นหลุม
ครับ
พอได้เวลาเลิกคือหกโมงห้าสิบสี่นาที เอาเป็นว่าก่อนหน้านั้นสักประมาณหกโมง หกโมง ห้าสิบสามหรือห้าสิบสองอะไรแล้วแต่เนี่ย นะก็โหรก็ดู ก็ดูดูแล้วก็บอกว่าได้เลิกแล้วก็ไปชะโงกดูปรากฏว่ามีงูตัวเล็กๆสี่ตัวอยู่
อืม
ที่ก้นหลุม
อืม
อยู่ที่ก้นหลุม
อืม
นะก็ โหราจารย์ก็บอก รอหนึ่งว่าเนี่ยมี เอาออกก่อนไหมถ้าบอกไม่ต้อง เดี๋ยวเสียฤกษ์เพราะมันใกล้เวลาเลิกก็คือ
อื
ฝังไปพร้อมกันเลย
ม อืม
เพราะนั้นในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยถ้ามีคนที่เกิดปีมะเสงงูเล็กเนี่ยสี่คนเนี่ยเป็นใหญ่ในแผ่นดินก็จะยุ่งยุ่งอยู่ตามดวงบ้านดวงเมืองที่มันถูกฝังมาตั้งแต่แรก
อ๋อ อ๋อ
ทีนี้พอพูดถึงดวงบ้านดวงเมืองเนี่ยลัคนาอยู่ที่ราศีเมษ ของเราปัจจุบันนะที่รอหนึ่งท่านฝังไว้แล้วก็มีอาทิตย์กุมลัคนา
อืม ครับผม
นะอังคาร นะนำหน้าลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภเรียกว่าได้เกณฑ์เถลิงราช
อืม
นะ อ่าเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงแล้วแต่ทหารก็ต้องมาเป็นใหญ่อยู่เสมอในดวงบ้านดวงเมืองเพื่ออะไรเพื่อให้บ้านเมืองมันรอด
อืม อืม
เดิมทีถ้าให้ผูกดวงเมืองอยู่สองดวงเนี่ยดวงแรกเนี่ยเขาบอกว่าดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองสุดขีดเลยแต่ต้องเป็นเมืองขึ้นก่อน
ครับ อ๋อ
และดวงที่สองคือดวงที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ย นะว่าไม่เป็นมือไม่เป็นมือขึ้นใครแต่ก็เจริญแบบกระท่อนกระแท่นแต่ก็ไปได้เรื่อยๆ
อ๋อ
ถ้าเลือกดวงที่สอง
โอ้โฮ
ไม่เป็นขี้ข้าใคร
ครับ
เห็นไหมว่ากษัตริย์โบราณเนี่ย นะรัชกาลที่หนึ่งเราไม่ยอมเป็นขี้ข้าใคร
ไม่เอาแน่นอน
เออเพราะเราเคยเห็นการถูกทารุณกรรมเคยถูกทุบตีตายบ้างไม่ตายบ้างไม่ตายก็รอดไป
ครับ ครับ
นะถ้าตายก็ตายก็ทิ้งก็โยนโยนเข้าข้างทางจบ
คือถูกกระทำเยี่ยงเชลยนี่มันเจ็บปวดมาก
มันมันยิ่งกว่าสัตว์เพราะนั้นท่านก็ไม่อยากเห็นภาพอย่างนั้นเพราะว่าเห็นภาพความทุกข์ทรมานของลูกหลานไทยเป็นเช่นนั้นท่านก็บอกว่า
ครับ
ถึงแม้มันจะไม่เจริญฟู่ฟ้าก็ตามนะแต่ขอไม่เป็นขี้ข้าใครพอแล้ว
อืม ครับครับครับ
นะเราถ้าเป็นเรายุคนี้เราก็ตัดสินใจ แบบนี้เหมือนกัน
อา
นะในฐานะที่ผมเป็นทหารเราไม่ยอมเป็นขี้ข้าใคร
ครับ
เราต้องเป็นตัวของตัวเองแล้วก็
อืม
จะปกครองตัวเองไม่ใช่ให้ใครมาเป็นเจ้าเหนือหัวที่มาสั่งชี้นิ้ว สั่งใช้งานตลอดเวลา
อืม
อ่าเราไม่ปรารถนาเช่นนั้น
อืม
ทีนี้ดาวสำคัญอีกสองดวงก็คือดาวพฤหัสและดาวเสาร์
ครับ
อยู่ที่ภพสุภะดวงเมืองที่ราศีธนู
อืม
อันเนี้ย ทุกๆยี่สิบกว่าปีเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในดวงเมือง
อื
เพราะดาวพฤหัสเนี่ยก็คือเป็นหัวหน้าของดาวดีก็คือสุภเคราะห์
ม ครับ อืม
ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเป็นหัวหน้าของดาวร้ายก็คือบาปเคราะห์
อืม
นะก็กึ่งผีกึ่งกึ่งผีกึ่งเทพพูดง่ายๆใช่ไหม
อ๋อ
พอมาอยู่ตรงนี้ปุ๊บทุกยี่สิบกว่าปีนะไปลองลองดูได้เลยที่ดาวห้าเจ็ดโคจรมาพบกันในราศี
ครับ
อยู่ในราศีธนูบ้าง นะราศีกันบ้างเนี่ยมันจะต้องมากลุ่มกันทุกยี่สิบปี
อื
มันจะมีผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ม ครับ
ในเรื่องของการปกครอง
อืม
ไปสังเกตดูได้อันนี้คือที่เป็นของดวงเมือง
อืม อืม
เสร็จแล้วดาวการเงินคือดาวศุกร์เนี่ยไปเป็นวินาศลัคนา
อื
เงินเข้าหน้าบ้านออกหลังบ้าน
ม ออกหลังหมด
ใช่แล้วดาวสี่ดาวพุธดาวเจรจาค้าขายต้องเจรจาต้องเจรจาลับๆถึงจะได้แต่ถ้าจงแจ้งค้าขายเนี่ยไม่ได้ตังค์หรอกประเทศไทย
อื
แล้วก็ดันมีดาวราหูอยู่ในภพที่สิบสองของดวงเมืองก็คือภพวินาศอีกต่างหากเพราะนั้นสืตุ้งสตังเนี่ยพอได้มาก็หายไปหายไป
ม อ ม
ดูแล้วกันอย่างทุกวันนี้
อืม อืมอืม
นะไม่ต้องพูดกันมากนะไม่ได้ยกตัวอย่างนะได้ตังมาเยอะแยะเลยแต่สุดท้ายมันก็หายไปกับ
อืม อืม หาย
นโยบายอะไรก็ไม่รู้
อืม
ที่เราเห็นกันก็คือนโยบายขายฝันนั่นแหละว่ากันตามความจริงกันนะส่วนจะกระทบใครกันแล้วแต่แต่ว่าเราพูดในเรื่องความจริงซึ่งเป็นสิ่งไม่ตาย
อืม อืม ครับ อืม
ก็เห็นเห็นได้ว่าหลวงตาหลวงตามหาบัวก็รู้ตรงนี้ท่านก็เอาทองใส่ท้องพระคลังไว้
อ๋อ
เป็นเงินสำรอง
ครับผม
ของประเทศไว้ตอนนี้
อืม
พอมายุคปัจจุบันก็มีทองทองคำที่สำรองไว้เยอะนะ
ครับครับ
เมืองไทยเราเนี่ย
เยอะมาก
นั่นคือ ดวงบ้านดวงเมืองแต่แล้วดาวจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยเป็นเกษตร
อืม
นะผมพูดตรงนี้ผมจะไม่ขยายความมากมาย
อืม
เป็นเกษตรนะอยู่ที่ เรือนที่สี่คือในภพตนุกุดุมพระสัชพันธุของดวงเมือง
อืม
ผู้หญิงเมืองไทยพระราชินีสวยทุกคน
อ๋อ
แต่ว่า
อืม
พอถอดนวามาปุ๊บ มันเป็นนิดอันนี้เราไม่เราไม่คุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าคำตอบพวกนี้โหราจารย์เราจะรู้กันอยู่คนที่เรียนโหราศาสตร์ก็จะรู้ผมเป็นผู้ศึกษาโหราศาสตร์ก็จะรู้แต่ว่า
ครับ ครับ อืม
บางทีเราพูดมากไม่ได้
ไม่ได้
ไปกระทบคนหลายคนซึ่งเขาอาจจะไม่อาจจะไม่พอใจ
อาจจะไม่ชอบ
อาจจะไม่ชอบ
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ก็ดวงเมืองเราคร่าวๆก็เป็นเช่นนี้
อืม
ในการตั้งบ้านตั้งเมือง พอ มาถึงรัชกาลที่สามเขาได้ยุคปลายใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ครับ
อ่ารอสี่ขึ้นมาก็พยายามจะแก้ดวงเมืองก็สร้างหลักเมืองขึ้นมาใหม่
อืม
รอห้าก็เหมือนกันรอเก้าเหมือนกันแต่ว่าหลักเมืองแรกที่ปักไว้แล้วเนี่ย มันคงทนคงทนถาวรยาวนานเพราะอะไร
อืม
รัชกาลที่หนึ่งท่านเป็นดวงมหาฤกษ์
อ๋อ
ทำอะไรปุ๊บเนี่ยมันเบ็ดเสร็จถาวรเลยดวงมหาฤกษ์เรียกว่าดวงมหาฤกษ์นี่คือการที่
อืม อืม
เขาเรียกว่าสร้างบ้านแรงเมืองแล้วก็ปักหลักชัยแห่งเมืองด้วยการ มี เขาเรียกว่าอะไรมีหลักของเมืองก็คือ
อืม
เอ่อก็คือเสาหลักเมือง
เหมือนเป็นรากแก้ว
เป็นรากแก้วที่หยั่งลึกเลยว่าตรงนี้นะประกาศเลยว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อืม
ดวงเมืองเราจะเป็นเช่นนี้แล้วเราเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ อ่า
อ๋อ สาเหตุที่ตอนสมัยท่านรสามรสามรสี่จะเปลี่ยนดวงเมืองเป็นเพราะว่าดูบริบทในขณะนั้น
ดูแล้วมันทำท่าว่าฝรั่งเข้ามาแล้วจะยึดเมืองไทย
ครับ
จะยึดเมืองไทยเป็นเมืองขึ้น
ก็เป็นการแก้ขึ้นมา
ก็เป็นการจะแก้ขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าพอมาถึงรห้าเราแก้โดยการที่ตัดดินแดนบางส่วนให้เข้าไปให้เข้าไปเหลือแต่ส่วนที่เราอยู่แค่นี้
อ๋อ อ๋อ ครับ
ที่เหลือส่วนใหญ่ที่เราที่เสียไปเนี่ยมากพอๆกับที่มีอยู่ในอยู่ในปัจจุบันเลย
ครับ ครับอืม
นะอันนี้ก็คือ
ครึ่งครึ่ง
เป็นดวงที่มันถูกลิขิตมา
ครับ
ของเมืองไทย
แสดงว่าการเลือกเอ่อเลือกเรื่องของดวงเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกให้ perfect ทุกอย่างได้
ถ้าดีจริงนะโหนโหนบอกอีกยี่สิบปี อีกยี่สิบปีก็คือบวกยี่สิบปีตั้งแต่ปีสองสามสองห้าคือสองสามสี่ห้าดวงจะดี
ครับ
แต่รอหนึ่งว่าท่านตายไปแล้ว
อ๋อ
แล้วแล้วใครจะแล้วท่านเป็นต้นราชวงศ์อ่ะ
ครับ
นะท่านก็ต้องเป็นปักหลักเมืองถึงมันจะไม่ดีที่สุดก็ตามแต่ก็ต้องเลือกให้อยู่ตรงเนี้ยเพราะท่านเป็นต้นราชวงศ์จักรี
อืม อ๋อครับ
อ่านั่นคือความสำคัญของการ วางดวงบ้านดวงเมืองดีไหมดีดีในระดับหนึ่งดีที่สุดไหมไม่ดีที่สุด
อืมไม่ได้
เพราะว่าเวลาไม่ให้ตั้งยี่สิบปีข้างหน้ากว่าจะดีที่สุดเนี้ย
อืม อ๋อ
รอไม่ไหว นะฉันตายก่อนแล้วอะไรประมาณเนี้ย
เข้าใจละ คือยี่สิบปีจากสองสามสองห้าคือดีที่สุดแล้ว
ท่านตายก่อนแล้ว ต้องครับ ครับสองสามสี่ห้าดวงจะดีมากเลยถ้าผูกถ้าถ้าปักหลักตรงนั้นนะ
ครับแต่ก็ดูแล้วเนี่ยก็ดูยืนยาวยืนนานมากี่ปีแล้วครับกรุงรัตนโกสินทร์
ครับ เอ่อถ้าเรานับก็สองร้อยสี่สิบสองปีนะถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณสองร้อยสี่สิบสองปี
อืม อืม
เออเราเห็นว่าก็ คนที่อายุมาสองร้อยกว่าปีก็ไม่ธรรมดาหรอกใช่ไหมมันอาจจะผ่านกาลเวลาที่
อืมครับ
ดีใจเสียใจ นะเศร้า นะสุขสันต์นะมีความสุขมันผ่านมาทุกรสชาติของชีวิต
อืม
นะเราก็เห็นว่าเนี่ยพอ รอห้ารอหกรอเจ็ดคืนอำนาจให้กับประชาชนเนี่ยมันก็มันก็เป็นอย่างที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
มันก็ ไปได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป
อืม อืมประชาชนชาวไทยที่อาจจะยังไม่ได้มีความเข้าใจในเรื่องนี้มากเท่าไหร่นัก
นะ ครับ ครับ
มีความจำเป็นแค่ไหนครับที่จะต้องทราบเรื่องราวเหล่านี้
คือเรื่องเหล่านี้มันอยู่ในวงจำกัด วงจำกัดเพราะนั้นเนี่ย สื่ออย่างที่น้องทำอยู่เนี่ย พอเราปล่อยคลิปไปเนี่ยคนดูกดไลค์กดแชร์เอ้ยมันมีเหตุมีผล เพราะไอ้ที่ผมรู้เนี่ยเพราะว่า ศึกษาโหราศาสตร์มาถึงได้รู้ว่าเขาทำแบบนี้
อืม
โหราศาสตร์เมื่อก่อนนี้มันก็เรียนเฉพาะในรั้วในวังแต่ตอนหลังเนี่ยพอบ้านเมืองมันเจริญเติบโตมากขึ้นเนี่ย นะบัณฑิตที่มีความรู้ก็ไปศึกษาสิ่งเหล่านี้มา
อือฮึ อืม ครับ
อย่างครูผมเนี่ยคนแรกที่เขียนตำราก็คือครูสิงโตสุริยอารักษ์ท่านก็ศึกษาโดยมีพื้นฐานจากอินเดีย นะดวงทั้งหมดที่จากเมืองไทยเนี่ยมีพื้นฐานจากพม่าอินเดียมาแต่ของเราตำราของผมเนี่ยคืออินเดียแท้ๆเลย
อืม อ๋อ อ๋อ
นะมีสิบสองราศีจักรราศี
ครับ อืม
โหราศาสตร์คืออะไรโหราศาสตร์ก็คือวิชาสถิติชั้นสูง
อืม
เก็บมาเลย
อืม ๆ ๆ
นะคนไหนมีอุดมเกณฑ์คนนั้นใหญ่คนไหนมีอ่า อ่ามีองค์เกณฑ์คนนั้นใหญ่อุดมเกณฑ์รวย นะปทุมเกณฑ์มีชื่อเสียง
อืม อืม อืม
ในบรรดาทั้งหมดโหราศาสตร์ตายที่คำว่าเกณฑ์
เกณฑ์
ท่านจะมีมหาอุดมีเกษตรมีอะไรต่างๆเนี่ยช่วยได้บางครั้งบางคราวแต่คำว่าองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ปทุมเกณฑ์อยู่ถาวรตั้งแต่ต้นชีวิตถึงวันสุดท้ายที่อยู่ในโลกนี้
อ๋อ แสดงว่าโหราศาสตร์นี่ก็คือเหมือนจะบอกให้เราทุกคนได้รู้ว่าเรามีเส้นทาง
ใช่มีเส้นทางมีรถแมพของตัวเอง
เรา อ่า มีทุกสิ่งทุกอย่างคืออาจจะต้องดำเนินไปตามความเข้าใจ
ครับ
แล้วก็ปฏิบัติตัวอย่างไร ถึงจะหลุดพ้นจากความไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง
ครับ ถูกต้องเพราะนั้นเนี่ยมันจะบอกเพราะนั้นใครที่ไปเจอโหราจารย์อย่างเก่งเขาแก้ดวงให้เนี่ย
อ๋อ
เขาก็จะต้องมีทางที่แก้แต่ว่าเขาต้อง บูชาครูนะ
ครับ
บูชาครูก็ไม่แพงหรอกก็แล้วแต่อาจารย์บางคนจะเรียกเอา
อืม ครับ
อ่าอย่างอย่างครูผมเนี่ย นะครูสิงโตก็สิบสองบาทอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่ไม่ทันเท่าไหร่
อืม
ครูสิงโตเนี่ยเป็นเป็นต้นต้นเขาของเรื่องต่อมาก็คือพลเอกพิสารชูประวัติไปเป็นลูกศิษย์ ผมนี่ก็เป็นลูกศิษย์ของครูพิสารอีกทีหนึ่งเป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ ครับ
ที่ได้ร่ำเรียนวิชาพวกนี้มาแต่ก็ไม่ได้เอามาหากิน
ครับ
แต่มาเพื่อเอามามาเป็นความรู้แล้วก็ช่วยช่วยเหลือคนที่ เขามีกรรมกับเราเขาไม่ให้เราช่วยเราก็ช่วยเอาพูดนี้ก่อนผมไม่ได้เปิดทำมาหากิน
<chuckles> ครับอืม
นะเขามาให้ช่วยก็ช่วยเราก็ช่วยกันไปตามที่พอจะช่วยได้
ครับ
นะ
แสดงว่าโดยสรุปแล้วโหราศาสตร์เนี่ยก็คือเป็นการเก็บค่าสถิติ ที่
เป็นการเก็บสถิติ
คนโบราณเนี่ยก็มีการบันทึก เก็บไว้ว่าอิทธิพลของดวงดาวที่เคลื่อน
ถูกต้อง ดวงนี้
อ่า
อพอมาพออาทิตย์มาทับลัคนาเป็นไงพอพฤหัสทับลัคนาเป็นไงเสาร์ทับลัคเป็นไง
ครับ อ่า
มันเป็นการจดมาตั้งสี่ห้าพันปีเหมือนพาราณสีเนี่ย
ยาวนาน
อายุสี่พันกว่าปีใช่ไหม
ครับครับ
ทุกอย่างที่เกิดจากที่นี่มันกระจายออกสู่ทั่วประเทศเลย
อืม
แล้วเราก็จะรู้จักผ้ากาสีพาราณสีเพราะนั้นแหล่งวิชาความรู้ที่ไปจากไปถึงเมืองไทยออกจากตรงนี้ไป
ตรงนี้ไป
นี่คือจุดกำเนิดนะ นี่คือจุดจุดกำเนิด
ฮะ
เราเห็นได้ว่าพาราณสีเนี่ยเป็นเมืองของฮินดู
ครับ
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มีพุทธอยู่ที่สารนาถ
อืม
พระเจ้ามาถึงนี้ท่าน ท่านมาสอน เทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคนใช่ไหม
ครับ
แล้วบอกว่าพอสำเร็จแล้วแต่ละคนแล้วก็บอกว่าให้เธอทั้งห้าคนเนี่ย นะไปเผยแพร่ศาสนาคนละทิศกันอย่าไปซ้ำทางกัน
ครับผม
นะท่านก็ไปแต่ท่านไม่เอาเมืองนี้มาเป็นเมืองที่ จะตั้งเป็นฐานของ ของพุทธะเลยเพราะว่าเจาะไม่เข้าที่นี่เห็นความศรัทธากันไหม
อืม อืม โอ้โหแรงมาก
เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหม
น่าจะยากมาก <chuckles>
ยากมาก เช้ามาก็มาบูชานะ
ใช่ใช่
เอานมมาเอานมมาอาบน้ำศิวลึง
อาบน้ำศิวลึงครับ
นะเอาแป้งมาเจิมมาถวาย
อืม
ดูแลเหมือนพ่อแม่ตัวเอง
อืม
นี่แหละเป็นความศรัทธาที่เรียกว่า มันไม่มีสิ่งใด มาวัดค่าได้
อืม
นะไม่สามารถวัดค่าด้วยหน่วยอะไรได้แต่ว่ามันอยู่ที่ใจแล้วก็เราเห็นศรัทธาของคนนะเป็นหมื่น
อืม ครับ
นะเป็นหมื่นแล้วเราเราเข้าหลังอีกอีกหลาย
อีก
อีกหลายหมื่น
อีกเยอะมาก
เออวันหนึ่งเป็นแสนคนน่ะคิดดูนะว่า
ใช่ใช่ใช่
นี่คือความศรัทธาของคน
อืม
นะเนี่ยเราว่าในตรงบ้านในเมืองเป็นเป็นเช่นนี้
อืม
โหราศาสตร์ก็อย่างที่ผมคุยให้ฟังว่า กรุงเทพก็เป็นอย่างนั้น
ถ้าอย่างนั้นกรุงเทพมหานครที่ถูกตั้งดวงเมืองมาอย่างดีแล้วเนี่ย
ครับ
แล้ววันนี้เราดำเนินมาถึงสองร้อยสี่สิบสองปีแล้ว
ครับ
อาจจะมีความเป็นไปได้ไหมครับที่จะมีความอยู่ยาวนานยืนนานไป
ทุกอย่างมันเป็นสัจธรรมนะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม ครับ
ตามกรรมของคน
อืม
ถ้าคนในประเทศไทยคนกรุงเทพทำความดีมาก ทำบุญไหว้พระสวดมนต์
อืม
เจริญภาวนาเมตตาก็อยู่ได้ยืนยาวนาน
อืมอืมอืม
แต่ถ้าลบราฆ่าฟันกันโค่นล้ม เพื่อแย่งอำนาจกันในเรื่องของความด้านการปกครอง
อืม
อายุมันก็สั้นลง
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ย
อืม
จอมพลป.เคยจะย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพไปอยู่เพชรบูรณ์
อืม
มีความคิดนะ
ครับ
แต่ว่าพอคิดแล้วก็ไม่รอด
อืม
ไม่รอดเพราะว่าสิ่งเหล่านี้โหราศาสตร์ฝังอะไรไว้ลึกมาก
อืม
นะลึกมาก
อืม ครับ
คนที่ไม่มีบุญบารมีเนี่ย ไม่สามารถทำอะไรได้ตรงนี้
อืม
อย่างที่บอกว่าดวงของรอหนึ่งเนี่ยเป็นดวงมหาฤกษ์
ครับ
ทำแล้วอย่างลึก อย่างลึก ลึกมากเลยเหมือนรากของต้นต้นต้นโพต้นไทรเลย
อืม อืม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 
ขุดไม่ออก
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของบุญกรรมอีกอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ถามว่าด้วยดวงเมืองเนี่ยก็อายุพันกว่าปีถ้าผูกไว้อย่างนี้นะ
ครับ ครับ
จะมียืนยาวนานประมาณพันปี
อ๋อ
อ่า
อืม
จะสั้นหรือยาวกว่านี้อยู่ที่พวกเรา เราจะ
อืม
ทำดีหรือไม่ดีล่ะ
อืม
ถ้าเรามีการเจริญสตินะอย่างที่เห็นทุกวันนี้
ครับ
ตามวัดตามวาต่างๆปีใหม่ที่ก็สวดมนต์ข้ามปี
อืม
นะเรามีการทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะดูแลพระสงฆ์องค์เจ้าอย่างดี
อืม
นะพุทธบริษัทสี่จะพาให้ กรุงเทพมหานครรอดพ้นจากทุกอย่าง
โอ้ได้ความรู้มากมายเลยนะครับว่าในเรื่องของดวงเมืองทั้งหลายทั้งปวงจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดความยั่งยืนอยู่รอดได้เนี่ยจริงๆแล้วสำคัญที่สุดก็คือผู้คน
ครับ
ที่อาศัยอยู่นี่แหละ
ครับ
ที่จะช่วยกันทำให้เมืองของเราเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะเจริญเติบโต
ครับ
มีความยั่งยืนแล้วก็มีความร่มเย็น
ครับ
เป็นปึกแผ่น
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้ก็ท่านนายพลได้ทิ้งไว้นะฮะว่าให้พวกเราเนี่ยก็พยายามดูจากตัวเองก่อน
ครับ
หมั่นที่จะทำดีหรือยังเจริญสติภาวนาบ้างหรือยัง
ครับ ครับ
หรือมีความเข้าใจในเรื่องของโหราศาสตร์บ้างก็ดี
ครับ
เพื่อเนื่องจากว่ามันเป็นค่าสถิติเป็นค่าอะไรต่างๆที่คนโบราณเนี่ยก็บันทึกไว้นานแล้ว
ครับ
คือไม่อยากให้คนในสมัยปัจจุบันนี้มองว่าเป็นเรื่องที่งมงายใช่ไหมครับท่าน
ครับทุกอย่างอยู่ที่คน
อืม
นะครับ
ครับ
นะอย่างเรามาวันนี้ เราได้เห็นความศรัทธาถามว่าเราคือนะพุทธนะ
ครับ
แต่อะไรดีก็เอาไว้ไปขอไปดูหน่อยว่าสิ่งที่เขามีดีเนี่ยมีดีอย่างไรบ้าง
<laughs> ใช่ ก็เรียนรู้ไว้
ไปเรียนรู้ไว้เพราะนั้นอย่าไปปฏิเสธในสิ่งที่ดีนะครับ
อืมไม่เสียหลาย อืม
อะไรดีก็เราก็เก็บไว้เพราะว่า ไอ้สิ่งไม่ดีจะเก็บทำไมจะดูทำไม
อ่า
แต่สิ่งดีๆเราก็ดูให้เกิดความรู้ความคิดแล้วก็มีปัญญาญาณอย่างรู้ถึงสิ่งที่มันเป็นไป
อืม
เราในเมื่อเราได้ความรู้เหล่านี้มาเราเราก็จะร้อยนะร้อยเรียงเรื่องต่างๆได้ครบถ้วนทุกกระบวนความ
อืม อืม
นะคนที่จะเป็นบัณฑิตได้ต้องมีสิ่งเหล่านี้ในตัวเอง
ครับ
นะครับอย่าปฏิเสธความดีงาม
ครับ
อะไรดีก็เก็บไว้
ครับ
นะดูไว้รักษาไว้
ครับ
นะครับ
ครับ ก็เป็นบทสรุปที่งดงามมากนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายพลด้วยนะฮะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ติดตามชม Soul Out ทุกวันพฤหัสเวลา หนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ